สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ว วันนี้จะพามา ดูมะลิ 105 ที่ผมปลูกไว้นะครับ ไม่ทราบว่าพี่ๆทุกคนมะลิไปถึงไหนแล้วครับ ข้าวหอมมะลิ 105 ผมเพิ่งจะทำเดือนกันยานี่เองครับ เมื่อวันที่ 10 ตอนนี้ข้าวได้ 11 วันแล้ว นี่ครับ ฝนไม่ตกเลยครับแล้ง แถวบ้านผมปีนี้จะได้กินหรือเปล่า นี่คือ มะลิ 105 น้ำตมนะครับ นี่ วันนี้ผมจะพามาดู มะลิ 105 คือมะลิ 105 ข้อเสียของเขาก็คือ สำหรับหวานน้ำตมนะครับ ข้อเสียคือมะลิ 105 ข้าวได้อายุประมาณ 6-7 วัน หรือ 7-30 วัน มันจะมีเพลี้ยไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้ดู อันนี้ฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืนครับ แต่ตกไม่ยาก เพลี้ยไฟน่าจะไปแล้ว นี่ครับ ลักษณะเพลี้ยไฟ จะชอบเข้าทำลาย ตั้งแต่ 10 วันขึ้นไปครับ ลักษณะเข้าทำลาย ใบมันก็จะห่อไม่ยอมกลาง ไม่ยอมแตกกอ ใบไม่ขี้นะครับ ใบจะม้วนมุด ยาที่ใช้ก็คือ ไทยามีท็อกแซมครับ ฉีดผสมกับยาฆ่าหญ้าไปเลยก็ได้นะครับ ตอนช่วงข้าวได้ 10 วัน ผมก็ จะถ่ายให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้กำลังเดินหาอยู่ อันนี้คือลักษณะ หญ้านะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เรียกหญ้ากก พวกกกขนาน พวกแห้วหมูเนี่ยแหละครับ ต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ลักษณะ หญ้ากับข้าวก็จะอยู่ต่างกันอย่างนี้นะครับ อันนี้ยาฆ่าตายหมดแล้วครับ นี่ครับ ดูครับ ลักษณะ ความสูงระหว่างข้าวกับ หญ้ากกนะครับ คือ เราไม่จำเป็นต้องคุมเปียกคุมแห้งก็ได้นะครับ นี่ครับ เพลี้ยไฟ ลักษณะ ใบห่อ เขาก็จะทำการห่อในลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นใบแหลมๆอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะซูมให้ดู เราก็ค่อยๆขี้ออกมานะครับ เมื่อขี้ออกมาแล้วเสร็จแล้ว มันก็จะกระโดดหนีไปนะครับ นี่เรียกเพลี้ยไฟนะครับ มันจะเข้ามาทำลายนี่ครับ ตัวมันจะเล็กๆครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ครับจะซูมให้ดู ว่าตัวมันเล็กขนาดไหน มันจะเล็กกว่าแมลงหวี่ครับถ้าเราไม่สังเกตว่า มันไอ้นี่เราจะมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่ครับคุณเห็นไหมครับเนี่ยครับตัวเล็กๆที่เดินเดินอยู่เนี่ยครับ อันนี้แอบอยู่ในกาบใบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว ให้ดูนะครับ ว่ามันอยู่ยังไง นี่ครับเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยครับ ตัวเท่ากับ เล็กกว่าแมลงหวี่ครับเนี่ยครับลักษณะของเขา เดี๋ยวผมแหวกให้ดูอีกที นี่ครับมันจะลักษณะมันจะอยู่ระดับนี้ครับเนี่ยครับเดินอยู่เนี่ยครับ เนี่ยคือเพลี้ยไฟนะครับ ยาที่ใช้ก็ ไทอะมีท็อกแซมเอาอยู่ครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ฉีดแค่ไทอะมีท็อกแซมกับยาฆ่าหญ้าอย่างเดียวนะครับ ตอนช่วงข้าวอายุ10 วันขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะลิ105หรือข้าวที่อายุ110ถึง150วัน ยังไงก็ต้องฉีดครับเพราะว่าข้าว พวกอันนี้จะอ่อนแอต่อเพลี้ยไฟมากครับในช่วง10ถึง30วัน เพลี้ยจะลงทำให้ข้าวไม่แตกกอ ไม่พุ่งไม่แตกใบนะครับใบจะห่อหุบ ไม่ยอมแตกกอ เกิดอาการเหลือง ตั้งต้นเรียวยิ่งถ้าฝนไม่ตกหรือฤดูแล้งนี่ระบาดหนักเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปผมช่องผมก็ขอให้กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป อันนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับมันกินทีนี่คือข้าวไม่แตกกอ ไม่ตั้ง ตรงเลยนะครับกินทีก็ม้วนหดเรียว เราจะมองอาการข้าวเหมือนเป็นเชื้อราแต่จริงๆไม่ใช่นะครับหรือว่าขาดน้ำขาดปุ๋ย ให้คุณ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยก็ไม่หายนะครับ ก็ตัวเล็กๆเหมือนอีที่เราเห็นเมื่อกี้ครับไม่ใช่ตัวใหญ่อย่างในภาพอย่างในคลิปที่เราเห็นนะครับเราต้องไป ดูต้นดีๆ ลักษณะการเข้าทำลายก็ ใบข้าวจะหูหอบนี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูอีกทีหนึ่งครับ นี่ เนี่ยคุณเห็นไหมครับเดินเต็มเลยครับเนี่ย ครับมันจะอยู่ระดับต้นระดับเนี้ยครับ เนี่ยครับเนี่ยครับเดินอยู่เนี่ยครับ เดินอยู่ตรงใบข้าวนี่ครับเนี่ย ตัวเขาก็จะเล็กๆประมาณนี้นะครับเนี่ย อันนี้มือผมนะครับเนี่ย เล็กมากเลยครับ และไอตัวช่วยกำจัดของเราก็คือ มดครับ หลังจากปล่อยน้ำแห้งเรา สังเกตนะครับถ้าดินแห้งแกกแล้วไม่มีเลนแล้ว ตัวที่จะช่วยเรากำจัดอีกตัวหนึ่งก็คือมดนะครับ พวกมดที่เดินหาอาหารทั่วไปนี่แหละครับมันจะมาช่วยเรา กำจัด เพลี้ยไฟได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดู อีกทีนึง ว่ามันอยู่ขนาดไหนนะครับต้น เล็ก ถ้าคนอันนี้ บอกพวกที่เขายังไม่รู้นะครับ พวกที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ชอบไม่ชอบก็ดูเอาครับ อันนี้คือมะลิ105อายุได้11วันแล้วครับ ผมจะถ่ายจนได้เก็บเกี่ยวเลยนะครับว่าจะได้เก็บเกี่ยวไหม ทำไมปีนี้ถึงทำช้าเลยครับ เพราะว่าผมเคยทำมะลิ105เดือนสิงหา วันที่20สิงหาผลผลิตก็ดีนะครับ 80-90 ถัง แต่อันนี้ลองมาทำให้ช้าลงอีกหน่อยนะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้ฉีดยาคุมนะครับนี่ผมปล่อยให้หญ้าขึ้นคุณดูนะครับ นี่ลูกหญ้าต้นเล็กๆเนี่ยครับเนี่ยครับ อันนี้ต้นข้าวลูกหญ้านะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวมาดู พรุ่งนี้เดี๋ยวรอให้ฟ้าเฟ้อเปิดเดี๋ยวผมจะมาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะยาฆ่าหญ้าอะไร แล้วจะเอาอยู่ไหม ดูกันไปนะครับ ก็ไอตัวเล็กๆเมื่อกี้นี้ครับตัวดีเลยครับทำให้ข้าวเราไม่แตกกอ ไม่เติบโตไม่ไปไหนเลยครับ แกนแคะให้รอน้ำ 20-30 วันก็ยังไม่ไปไหนครับ และยิ่งปล่อยให้เป็นหนักไม่ฉีดไทอะมีท็อกแซมจะเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนขนาดที่ข้าวแจ้เหลือต้นเดียวต้นใครต้นมันเลยนะครับนี่แหละครับสาเหตุข้าวไม่แตกกอ ขอบคุณมากครับถ้าชอบก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ